เครื่องนักโทษโซเวียตเครื่องนี้แอบเข้ายึดเครื่องบินของกองทัพเยอรมัน พวกเขาบินเครื่องบินออกจากโรงเก็บเครื่องบินอย่างสบาย ฮ่าฮ่าทหารเยอรมันที่คุ้มกันทั้งสองฝ่ายก็ไม่ได้สังเกตตามพวกเขา เครื่องบินมาถึงรันเวย์แล้ว ทหารเยอรมันคนหนึ่งส่งสัญญาณไม่ให้ถอด ดิวายตาเกตไม่สนใจเขา เขาไม่ลังเลเลยที่จะดึงคันโยกเครื่องเพื่อเตรียมบินไป
但是飞机速度不够。
แต่เพราะความเร็วของเครื่องบินไม่เพียงพอ ทำให้พวกเขาต้องกลับไปที่จุดเริ่มต้นและเริ่มต้นใหม่ แต่ณจุดนี้กองทัพเยอรมันสังเกตเห็นความผิดปกติและวิ่งข้ามไป ผู้บัญชาการเยอรมันก็ขับรถตาม เพื่อหยุดพวกเขาจากการถอด พวกเขาไม่มีทางกลับมาทำได้แค่ไปให้ถึงที่สุด บางคนร่วมมือกันดึงคันเกียร์ กอมาเดนก็ขับรถขึ้นไปด้านหน้าเครื่องบินด้วยตอนนี้ ในที่สุดพวกเขาก็บินขึ้นฟ้าได้สำเร็จ เมื่อนึกถึงพวกเขาจะได้กลับมาบ้านเกิดอันเป็นที่รัก ใครๆก็มีความสุขมาก แต่จู่ๆก็มีเครื่องบินขับไล่ไล่ตาม มันคือเครื่องบินของกอมาเดนที่กำลังออกล่า ดิวายตาเกตสั่งให้ทุกคนบนเครื่องบินเตรียมการป้องกันตัว กอมาเดนโจมตีอย่างต่อเนื่อง แต่ดิวายตาเกตก็เลี่ยงได้ พวกเขาก็เริ่มยิงกลับกอมาเดน แต่ไม่นานก่อนสหายคนหนึ่งของเขาถูกกระสุนนัดหนึ่ง เครื่องยนต์ที่ปีกขวาของเครื่องบินก็ระเบิดเช่นกัน กอมาเดนแนะนำให้ดิวายตาเกตยอมจำนนและลงจอดเครื่องบิน แต่ดิวายตาเกตไม่ได้สนใจแค่ขับเลี้ยว กอมาเดนโกรธมากและยังคงยิงพวกเขาอีกครั้ง แต่จู่ๆปืนใหญ่ก็ติด ขณะที่สหายของดิวายตาเกตฉวยโอกาสยิงกอมาเดนทำให้บาดเจ็บ แต่เขายังไม่ยอมแพ้ ขับเครื่องบินรบตรงไปยังด้านหน้าเครื่องบินของดิวายาตาเกตแล้วจงใจชนเครื่องบินของดิวายตาเกต ในเวลานี้สหายของดิวายาตาเกตก็ชี้ปืนเล็งตรงไปที่เครื่องบินขับไล่แล้วยิงอย่างต่อเนื่อง เครื่องบินรบของกอมาเดนได้รับความเสียหายอย่างหนัก และเริ่มตกลงมา ดูสถานการณ์ไม่ค่อยดี กอมาเดนขอร้องดิวายาตาเกตว่าอย่าบอกพ่อของเขาเรื่องการทรยศประเทศของเขา ดิวายาตาเกตก็ตกลง ในไม่ช้าพวกเขาก็ตกอยู่ภายใต้การควบคุมของสหภาพโซเวียต เครื่องบินทิ้งระเบิดเยอรมันบุกเข้าไปในดินแดนโซเวียตอย่างกระทันหัน ทำให้การป้องกันทางอากาศบนพื้นดินเริ่มยิง เครื่องยนต์ที่อยู่อีกด้านหนึ่งของเครื่องบินก็ล้มเหลวเช่นกัน ดิวายตาเกตพยายามอย่างเต็มที่เพื่อควบคุมเครื่องบินเพื่อลงจอดฉุกเฉิน ในที่สุดเครื่องบินก็ลงจอดได้สำเร็จทุกคนบนเครื่องบินรอดทั้งหมด ในไม่ช้ากองทัพโซเวียตก็เข้ามาช่วยเหลือพวกเขา แล้วนำพวกเขาส่งโรงพยาบาลเพื่อรับการรักษา ดิวายตาเกตรายงานตำแหน่งขีปนาวุธของเยอรมันต่อผู้บังคับบัญชา จากนั้นสหภาพโซเวียตก็บุกโจมตีฐาน พร้อมเอกสารลับที่เขานำกลับมา ช่วยสหภาพโซเวียตเปิดบทใหม่ในการเดินทางในอวกาศ เพราะการกระทำของดิวายาตาเกตน่าตื่นเต้นเกินไป ดังนั้นเขาจึงถูกสงสัยและเฝ้าระวังอยู่เสมอ และสหายคนอื่นๆของเขาก็ถูกส่งไปยังสนามรบต่าง ฮ่าในจำนวนนี้เสียชีวิต 6 ราย จนกระทั่ง 12 ปีต่อมาในปีพ.ศ. 2500 ในที่สุดดิวายตาเกตก็ได้รับรางวัลเหรียญฮีโร่ที่จัตุรัสแดง